หน้าบ้านเลยต้องแก้เลย
เดี๋ยวให้ตรงข้างหลัง
ไอผิวงานฉาบเป็นเหมือนกันทุกหลัง
ใช่ครับเป็นทราย
ทรายใช่ปะ
ใช่ งั้นต้องสั่งเป็นทรายสูงมาพี่ เพราะทรายเจ้านี้เม็ดมันใหญ่ มันต้องเป็นนี้มันคม เพราะเราก็คนฉาบคนเดียวกัน
อืมอืม
งานที่มันเรียบร้อย
ใช่ใช่พี่ก็มองว่าไม่ได้ฉาบครั้ง
คนฉาบก็คนเดียวกัน
ไม่ได้ฉาบครั้งแรกด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ทรายเอาเนาะ
เพราะเราก็บ่นอยู่ว่าทรายเม็ดใหญ่มากเลย
อืม
มา
อันนี้มันคือผงเส้น
มันเป็นเหมือนทรายหยาบมากกว่าพี่ไม่ใช่ทรายละเอียด
อ่ะ
แต่มันก็ละเอียดนั่นแหละแต่ว่ามันเม็ดมันใหญ่
เกรดหนึ่ง
ใช่
ไม่ทางนั้นถ้าเกิดครั้งถ้าเกิดมีพี่ขอถ้าเป็นงานน้อง ครับถ้าเจออย่างเงี้ย ถามว่า
นี่พี่สั่งมาแล้วไงผมก็เลยไม่อยากทิ้งถ้าไม่งั้นทิ้งหมดเลยสิบล้ออะ
อ่า ก็บอกพี่หน่อยแล้วไม่เพราะว่างานมันดีลูกค้าไม่ค่อยซีเรียส ยังไม่ได้ทักมากแต่ทักแหละแต่ว่าพี่
ถ้าเขาก็บอกอยู่เรื่องสีผมบอกว่าเดี๋ยวสีผมจะเก็บให้จริงแต่ว่าอันเนี้ยเก็บแล้วบางส่วน
อืม
จริงๆอะผมจะรอเก็บทีเดียวหมดเลยเพราะเดี๋ยวต้องล้างพื้นล้างอะไรทีเดียว
อืม
เพราะรอช่างเหล็กเสร็จด้วย ดี
ลงรถเราขัด คราบอะไรพวกนี้ก่อน
ครับเคลือบอีกรอบหนึ่ง
ใช่ แล้วเคลือบมีแผนเคลือบเมื่อไหร่คือจะรอเคลือบพร้อมกัน
รอประตูเสร็จหมดใช่ เอ้ยงั้นผมขออนุญาตคุยเขา ขอขับเครื่องวันหนึ่ง เพราะว่ารอประตูเสร็จหมดไม่งั้นผมเคลือบไปประตูถ้าประตูชุดนู้นไม่เสร็จอ่ะผมก็ล็อกบ้านไม่ได้ผมจะล็อกเลยไม่ให้คนอื่นเข้า
ก็เนี่ยเห็นมีล็อกสองหลังแล้วพี่เดินสองหลัง
ก็ยังมีคนงัดเข้าไปอยู่
นะ
มัน
อะไรนะ
ผมก็ไม่ใช่ลูกน้องผมหรอกเพราะลูกน้องผมไม่เข้า
อ่า
มันมีคนเดินเข้าไปย่างล้างแล้วพี่ล้างแล้วก็เลอะอีก
อ่า
แต่เดี๋ยวผมจะทำตัวเรื่อยๆพี่พอประตูเสร็จก็คาดว่าจะสิ้นเดือนนั่นแหละสิ้นเดือนจะล้างเอ้ยไม่ใช่ล้างจะเคลือบหมดเลย เคลือบก็คือจะทำใหม่นิดนึง
คือเพราะว่าหลังเนี่ยลูกค้าน่าจะโอนเงินวันพุธนี้แล้วแล้วพอดีเขาคอมเมนต์เรื่องความสะอาดมา หลายจุดเลยเดี๋ยวคุยงานที่ไปแล้ว
ครับ ครับ
อันนี้ครับเนี่ยเขาซีเรียสเลยอยากให้เก็บให้เนี่ยต้องเช็ดอ่ะต้องเช็ดให้เขาที่สีมันเป็นไม่เขาละเอียดมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว
อ่า คือจุดที่คอมเมนต์ไม่มีหนัก เนี่ยเดี๋ยวคือดูมันคือ ลูกค้าเห็นมันก็ไม่รู้ว่าเลอะมากเลอะน้อยเราเห็นมันน้อยแต่ว่าเหมือนเขาก็อยากจบไปก่อนเลยประมาณเนี้ย
เข้าใจพี่เข้าใจ
แต่ว่าที่พี่ซีเรียสเลยคือนี่นะครับ เส้นพวกเนี้ย ที่พี่คุยกับเฟิร์สตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเหมือนคุยแล้ว ว่าให้แก้ที่ช่าง
แก้แล้วอ่ะ
แล้วทำไมมันถึงเป็นเส้นอย่างนี้ทุกหลังเลยเหมือนกันหมดเลย ต้องไม่มีอ่ะที่พี่คุยไว้อ่ะ ได้มองต้องที่คุยกันน้องมันน่าจะเป็นอย่างช่างฝ้าป่ะ ว่าเขากรีดไว้ได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าทีมฝ้ามันกรีดไม่คมอ่ะ ช่างสีมายังไงมันก็เก็บไม่ได้ พี่ก็มองว่านี่มันน่าจะฝ้านะ แล้วพอช่างสีมาพี่ก็มองว่าสีไม่คมด้วยไม่ใช่แค่จุดนี้นะพี่มองว่าทั้งหลังอะสีไม่คม แต่ว่าพี่พยายามจุดไหนที่มันกลืนได้พี่จะพยายามกลืนเนี่ยแต่ว่าเฮ้ยอย่างนี้ มันชัดไงมันขึ้นเป็นสันเลยอ่ะ ต้องแก้ทุกหลังเลยอันแล้วจุดนี้ลูกค้าคอมเมนต์ด้วย มันชัดไงเราเดินเข้ามาเราเห็นเลยอ่ะเป็นเส้น อันนี้อย่างเงี้ยครับเนี่ย รีดผ้าไม่ดี เพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนทาสีร้อยนะแต่ลูกค้าคอมเมนต์ ร้อยแก่ครับ มันเหมือนไม่มีอะไรแต่คนนิดเดียว แต่ว่าอย่างอันนี้พี่ก็มอง มันทาไม่ร้อยไง มันเหมือนต้องล้วงต้องอะไรที่ก็มอง
เข้าใจเข้าใจพี่
เอาเหนื่อยช่างสีหน่อย อันนี้ก็เนี่ยต้องกระเบื้องต้องแก้
ใช้ยาแนวเอาพี่
ได้กบให้ก็ได้
ใช้ยาแนวใช้ยาแนวอื่น
แต่ต้องแก้ ได้ อันนี้มันเป็นสันเกินไป แล้วก็ อันนี้ยิงน็อตเพิ่มไม่ได้ไหน
เออพี่ให้เขา เอาแบบเนี้ยไม้ผมสัก20 อันนะครับ
ตัวปอกตัวทอด
ใช่ทางม้วนหมดเลย
ตัวนั่นเนี่ย อ๋อหมายถึงฝั่งนู้นก็ไม่ได้ใส่เป็น
ไม่ได้ใส่แล้วก็เปิดโบอยู่
อ๋อโอเค
เอามาเลยพี่20 อันเดี๋ยวผมถ้าเขาไม่มาทำผมทำให้ก็ได้ ขอเบอร์เขามาหน่อยก็ดีเหมือนกันพี่
เดี๋ยวพี่จัดให้
จะได้ไปคุยมั่ง
เดี๋ยวพี่ส่งให้ เพราะว่าที่มาตาพุทธก็เขาทำให้เรา
ก็เดินท่อก็น่าเกลียดพี่เห็นยัง
ที่พี่จะที่คุณว่าเห็นท่อมาวางอยู่ที่เราเทพื้นอ่ะ
ครับ
แล้วมันโด่ขึ้นมาอยู่กลาง
ผมต้องกรีด เพราะมันติดเหล็กมันต้องกรีดแล้วผมก็วางแล้วเดี๋ยวมันจะเทเคิร์ฟอยู่แล้วพี่ ตำแหน่งออกถูกต้องแล้วแต่ว่าไอ้เส้น
อ่า
ที่อยู่ห้องน้ำมาถูกต้องแล้วแต่ว่าไอ้เส้นที่อยู่ข้างเสาอะมันไม่ถูกเขาก็น่าจะรู้อยู่ว่าผมต้องตั้งเสาลูกน้องเจาะไปแล้วล่ะโดนท่อแตกเดี๋ยวผมต่อให้ใหม่
อืม
เขาขี้เกียจรื้อแบบอะพี่ เรื่องคือเขาขี้เกียจ ผมดูรู้เลยว่าเขาขี้เกียจ
คนท่านใช่ไหมคนช่างใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ถ้าไม่ดีก็เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเปลี่ยน
จริงๆอะเขาเพราะผมไม่รู้ไงว่าเขาจะเอาออกตรงไหนผมเลยไม่แกะแบบให้เพราะแบบอะถ้าผมแกะผมก็ต้องใส่ใหม่หมดเลย
อืม อืมอืม
ทีเนี้ยเขาจะเอาออกตรงไหนจริงๆบอกผมก็ได้วันนั้นผมก็อยู่เขาก็ไม่ยอมพูด
ไม่คุยกันไม่คุยกันใช่ไหม
คือแกะผมแกะออกแล้วก็คุณเอาท่อออกตรงนี้เลยก็ได้เขาไม่ยอมเอาออกเขาไม่ยอมแกะพี่เขาก็ปล่อยโดดอย่างนั้นเลย
ไม่ถ้าพอปล่อยปุ๊บเราคนเราเท
มันไม่รู้ว่าพี่ว่าต้องกดแค่ไหนไงพี่
เออเพราะพี่เห็นอยู่เออพี่ก็ลืมคุยไปประเด็นนี้วันนั้นเห็นอยู่
เห็นแล้วล่ะพี่
แต่นี่เขาให้ขัดให้หน่อย
เดี๋ยวผมลองซื้อวินนอนมาดูก่อน
อืม
พี่ขอมิเตอร์ชั่วคราวหน่อยดิ
เรื่องน้ำใช่ไหม
ขึ้นไงใช่เรื่องน้ำ
ไม่นะน้ำอะคือตอนเนี้ยพี่ขอให้มาหมดแหละคือตอนเนี้ยมันไม่ยอมเพิ่งจะบอกว่า
เนี่ยพี่ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าผมเอาน้ำคนงานผมเอาน้ำนี่มาล้าง
อ๋อน้ำนี่เวลามันกัดใช่ป่ะน้ำสนิมใช่ป่ะ
ผมไม่รู้จะแก้ยังไง หมดหนทาง
พี่ อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตามให้อีกรอบหนึ่งเพราะเขาวันนี้ไปตามไปเขาบอกเขาปล่อยระบบน้ำแล้ว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปตามประปาว่าให้จ่ายตังค์ได้เลยไม่ถ้าจ่ายตังค์ได้เลยก็เอา
ชักโครกนู้นเริ่มเหลืองแล้วพี่ผมยังไม่รู้ว่า จะหาวิธีขัดยังไง
ห้องน้ำอ่ะเหรอ
ครับ ชักโครก
ของของไหนอ่ะ
ชุดนู้นแหละสีหลังอ่ะ
อ้าวทำไมเหลือง
ก็เอาน้ำนี่ไปล้างไปเทสไงพี่ที่ผมบอกว่าจะใช้น้ำพี่อ่ะ
อ้าวเหรอ
ครับแต่มันเหลือไม่เยอะ แต่มันยังให้เป็นไงผู้หญิงเมื่อวานนี้
เอาไม่ได้อ๋อ
วันอาทิตย์ที่ผมมาเก็บไว้เนี่ยให้ผู้หญิงไล่ล้างแล้วบางส่วนมันยังเป็นเหลืองๆอยู่แต่ต้องรอดูตอนแห้งพี่มันจะเหลืองแค่ไหน
โอเคงั้นขัดปุ๊บทีนี้นี่เลย ตำแหน่งท่อตรงนี้ ชุดใหม่อ่ะมันต้องวางตำแหน่งให้มันดีๆอ่ะต้องเผื่อจุดเนี้ย คือต้องคิดตำแหน่งให้เป๊ะไม่ใช่ลากยาวอย่างนี้ไม่โอเคอ่ะ แต่แล้วอุปกรณ์อันนี้เรื่องตำแหน่งเนาะสองคืออุปกรณ์ที่ใช้อ่ะ แบบนี้มันก็ไม่โอเคอีกอ่ะมันต้องปรับเปลี่ยนให้พี่หน่อย คือตำแหน่งเราย้ายไปนู่นเลยทีนี้สายมันยิ่งมาอย่างนี้ปุ๊บมันขวางทางหมดเลยที่แทนมันจะเรียบร้อยใช่ป่ะมันกลายเป็นแบบประโยชน์ใช้งานไม่ได้แล้วเนี่ยอันนี้ ถ้าน้ำมันหนักๆทิ้งมันหน่อยๆมันก็หลุดแล้วไงแต่ว่ามันก็เนี่ยมันแทบมีอะไรให้เจอไม่มีอะไรเกี่ยวด้วย ต้องแก้หมดเลย คือพี่ว่ามองว่าหนึ่งตำแหน่งมันต้องอยู่ตรงนี้ ต้องวางให้ใกล้เคียงตรงเนี้ย ต้อง test ดีๆเพราะเรารู้อยู่แล้วเนาะเคาน์เตอร์อยู่จริงๆก่อนระวางหรือต้องคำนวณไว้แล้วแหละพอเรารู้อยู่แล้วใช่ป่ะตั้งแต่แรกว่าต้องทำตรงนี้ใช่ไหม ต้องวาง สองคืออุปกรณ์ตรงนี้ต้องเปลี่ยนให้พี่ แล้วการติดตั้งด้วยผมมองว่าเดี๋ยวพอใช้งานจริงอะ เละเนี่ยย้อยร่วง เละ มัน
วีนอนน่าจะออกอยู่
ถ้า
วีนอนน่าจะออกอยู่
ขัดภายในไม่นานเนี่ยน่าจะออก อ๋อเดี๋ยว รั้วมันจะมีมุมรั้วเนาะ
ฟังด้วย
อันนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ได้เดี๋ยววนไปก็ได้ดูข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวข้างในที
เดี๋ยวหมดฤดูฝน ถ้าแตะดูแล้วพี่
ได้ก็
ยังลงไม่สุดพี่
ก่อน อ่า ก็เรา
ตอนนี้ ไม่ได้เทคานล็อกด้วยพี่
ขอเราเท footing แล้วก็นั่น
เท footing ก็ step งานก็พี่ให้ผมทำแค่นี้ไงก็แค่ทำ footing แล้วก็ตั้งเสาขึ้นมา
อ่า
ปกติที่นู่นมันมีทั้งเสาเข็มมีทั้งคานล็อก มันเลยอยู่แน่น แต่ก็ตาม concept ที่พี่ต้องการแหละ
อ่า นั่นแหละอันนี้ ยิงหัวนี้เลยล็อกเลยล็อกไป ช่างตอนใส่บิดไม่สุดใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่สวยมัน ตอนทำความสะอาดอะพี่เช็ดไปเช็ดมาหมุนไปหมุนมาแล้วกว่าจะได้ส่งงานนานจัดเลยพี่
คลายเหรอ
ขายครับ
ใช่ไหมถ้ามันเป็นงั้นต้องฝากตอนเคลียร์สุดท้ายอ่ะ ต้อง recheck ให้อ่ะไม่ต้องลูกค้าต้องไม่เจอ
วันนั้นก็โดนเรา
เออลูกค้าเจอปุ๊บมันจากสิ่งที่ดีๆเราทำไว้มัน fail หมดเลย
แต่เพราะนี่ของเยลแล้วนะพี่
ใช่ไงก็เนี่ยถึง
ไม่ใช่ของไม่ดีของดีนะพี่
ก็ใช่ไงแต่ถ้าลูกค้า
แค่มันใส่ไม่แน่นเฉยๆแต่เขาไม่รู้
ใช่นั่นแหละคือลูกค้าเห็นมัน fail หมดเลย
บางทีลมมันตีไงพี่เปิดลูกน้องก็เปิดประตูทิ้งไว้เงี้ย ตีเข้าตีออกทุกวันทุกวันทุกวันอะไร
นั่นแหละ ก็ไม่เป็นไรก็ถ้ามันเกิดอย่างนี้ก็ต้องฝากคนสุดท้ายที่เช็คอ่ะต้อง
ครับ
recheck อันนี้มันฝุ่น
ผมก็ลืมมาดูให้
ที่ถามอย่างนี้เนี่ย วันนั้นที่เฟิร์สบอกพี่อ่ะเป็นตัวเช็ควาล์วใช่ป่ะตัวเนี้ยปรับแรงดันเองอัตโนมัติถ้าน้ำไหลอ่อยมันจะปรับปั๊ม
ครับ ตามแรงดันของการประปา
ถ้าน้ำอ่อยปุ๊บมันดันน้ำเข้าดึงน้ำจากปั๊มใช้ในบ้านเลยถูกต้องไหม
อันนี้มาจากเมน
อืม
อันนี้มาจากเมนมานี่ตามลูกศรเลยครับอันนี้เข้าบ้านอันนี้ไปถัง
อ่า อ่า อ่า
ปุ๊บถังมันมีลูกลอยอยู่แล้ว
อ่า
น้ำเต็มปุ๊บคือน้ำเบรก
อ่า อ่า
น้ำเบรกคือเต็มแล้ว
โอเค
อันนี้คือจบพอน้ำเต็มปุ๊บทีนี้จะวิ่งมานี่นะครับ
ครับ อ่าครับ
ถ้าแรงดันของการประปายังแรงกว่าปั๊มก็คือวิ่งมานี่แล้วก็ไปนี่นี่คือเข้าบ้าน
อืม อ่า อ่า
แต่ในเมื่อไม่ใช่ในเมื่อสมมติว่าแรงดันตกหรือว่าน้ำไม่ไหลปุ๊บ ปั๊มตัวเนี้ยมันจะรู้เลยว่าแรงดันทางนู้นไม่พอมัน
อืม
จะจ่ายกลับไปโน่นแล้วก็จะไม่ย้อนกลับไปทางนี้แล้วเพราะตรงนี้มันมีสปริง เป็นเชฟวาลอยู่
อืมอันนี้คือตัวเข้าบ้านชุดนี้
ชุดนี้ครับ
ถ้าอย่างนั้นกรณีสมมุติถ้าน้ำรั่วในบ้าน ตอนนี้คือต้องปิดหน้าบ้านอย่างเดียวเหมือนปิด
น้ำรั่วในบ้านปิดไอ้ stop valve พี่
ตามจุดที่รั่วใช่ไหม
ใช่สมมุติว่ารั่ว
คือต้อง
สมมุติว่าฝักบัวเสียก็ปิดมันมีวาล์วอยู่แล้ว
อืมอืม
ถ้าอ่างล้างหน้าเสียมันจะมี stop valve ผมมีทุกจุดอยู่ stop valve
อืม แสดงว่า main ที่ระหว่างตรงเนี้ยวิ่งไปหาแต่ละจุดเนี่ย จุดทางออกของน้ำในบ้านเราแต่ละจุดอ่ะมี stop valve ของเขารออยู่
มีที่ปลายทาง
อ่า
ที่ปลายทาง
แสดงว่าถ้าปิด stop valve ในบ้านทั้งหมดแล้ว ยังรู้สึกว่ามันรั่วอยู่ก็ต้องปิดหน้าบ้าน
ถ้าปิด stop valve ทั้งหมดแล้วเรายังรู้สึกว่ารั่วอยู่แปลว่าข้างล่างรั่วอันนี้คือยังไงก็ต้องปิดข้างนอกอยู่แล้วพี่
อืม อืม
อันนี้ต้องเรียกช่างใหญ่ต้องเรียกช่างใหญ่มาทำนะพี่
อืมอืมอืม
ตัวนี้ผมไม่ใส่วาล์วเพราะว่าปั๊มตัวนี้ มันจะมีตัวไอ้สปริงเช็ควาล์วอยู่
อืม
ถอดออกแล้วก็น้ำจะไม่ไหล
อืม
ไหลก็แค่หยดติ๊ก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 แค่นั้นเองเราถอดปั๊มไปเปลี่ยนได้
อืม โอเค
ปั๊มที่สั่งอยู่ในตัวนึง
อืม ไม่
ตัวใหม่อยู่
เดี๋ยวตามโอเค โอเค ออน เราเก็บอะไรเก็บได้อยู่นะ
ได้พี่เก็บได้
เพิ่ม
แต่จริงๆผมอยากจะขอเก็บหลังหน้าฝนมากกว่า
เราให้มันซดอีกนิดนึงใช่ไหม
ลงพี่ยังไงก็ลงเพราะนี่มันไม่ใช่มันไม่ได้เทเหล็กสารต่อกันพี่แค่เอาปูนป้าย ยังไงก็ร้าวพี่มันเอาแค่มันแค่เอาปูนป้าย เราไม่ได้เจาะเหล็กวิ่งสารเชื่อมมันไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะว่าเขาไม่มีหูให้ไม่มีจุดให้เชื่อม มันไม่ใช่งานเชื่อมเหล็กโครงสร้างมันไม่ได้ต่อเนื่องกันพี่
อืม
จริงๆถ้าแผ่นมันสวยอ่ะปูนเนี่ยบางที่เขาไม่ต้องอุดเลยล่ะพี่
ใช่ถูกต้อง
ปล่อยเลยล่ะอันนี้แผ่นไม่สวยผมเลยต้องปูนให้
อืม
เพราะถ้าไม่อุดมันก็แค่อยู่ดีมันไม่แน่นเพราะบางที่เขาก็ไม่อุดเลยปล่อยธรรมชาติเพราะว่า มันก็คือให้ตัวได้อยู่แล้วพี่
แสดงว่างานรั้วอาจจะคุยกับลูกค้าไว้ว่าช่วงนี้คือโอเคมันมีปัญอ่า
เขา เขาแอบถามนะพี่ว่าอันนี้ยังไงผมบอกว่าวิ่งคานนะพี่
อ่า
บอกวิ่งคานไว้ก่อนเพราะว่าผมไม่กล้าบอกว่าวิ่งไอ้ทำแค่ไอ้ footing
ถ้าแต่ปกติก็มันก็อยู่แล้วว่าเราไม่ได้ใช้ตังค์
ผมเอาปตทพี่รู้
อ่าครับ
นี่ผม
ก็ต้องเก็บงานแต้มอันนี้เพิ่มให้หน่อย ลูกค้าถามว่าสนิมขึ้น นี่ก็บอกว่ามันน้ำมันแดง
มันเป็นเหล็กอะพี่แล้วน้ำมันแดงครับมันเป็นน้ำสนิมครับ
อ่า อ่า ครับ
แล้วยังไม่ได้หยอดน้ำมันด้วยเหรอพี่
อ่าใช่นะถ้า
น้ำมันผมยังไม่ได้ใส่
เดี๋ยวหยอดน้ำมันให้เดี๋ยวก็บอกเขาแล้วแหละว่ามันเป็นธรรมชาติ
ผมไล่ น้ำมันไล่อะไรให้
ว่ามันโดนน้ำโดนอะไรมันก็จะประมาณแต่ว่าเราก็ดูว่าไม่ขัดไม่อะไรเราก็หยอดน้ำมันให้ เนี่ยแล้วอันนี้นะตรงเก็บ แล้วก็จริงๆ อันเนี้ย ไม่โอเคเลยนะ จะทำยังไงให้มันดูดี คือว่าดูต้นแบบของที่ซอย3อ่ะมันก็เหมือนกันนะแต่มันติดสวยกว่านี้
ซอยสามมันเป็นกล่อง มันเป็นเหล็กกล่องตัวนี้ตัวใหญ่พี่
นิ้วครึ่ง
แล้วมันพอดีของมันเลยครับ
อ่า
มันพอดีของมันอันนี้มันพอเปลี่ยนสเปคเหล็กมันก็เลยเป็นเหล็กนิ้วแล้วมันก็เล็ก
อ๋อ โอเค มันก็เลยแต้ม
แล้วตัวนี้มันเป็น2 นิ้วมันลอย
อืม
เพราะตอนแรกผมก็เชื่อว่าจะลอยนั่นแหละแล้ว ดูแล้วไม่เข้าท่าก็เลยที่พี่แหม่มผมแนะนำมาผมก็เลยเอามาใส่ให้
อืม แก้ยังไงดีนะมันอยู่
ตัดนี้ได้แล้วพี่
อืมพี่มองว่าต้องตัดแต่ต้องมันก็ต้องเคลียร์เก็บพวกนี้ด้วย
ไม่เป็นไรครับตัดตามนี้เลยครับตัดทิ้งไปเลย
ตัดที่เราต้องจิ้มต้องเชื่อมเราก็
ครับ
ต้องเชื่อมติดรอยตรงนี้ป่ะ
ครับ
อยู่ไหมมันจะทะลุ
ไม่รู้พี่
ใช่
ก็ตัดแล้วเอาแผ่นนี้มาแปะข้างบน
แต่ต้องเหลี่ยมดีๆนะต้องแต่งเหลี่ยมดีๆไม่งั้นมันจะกลายเป็นไม่สวยหนักกว่าเดิม หรือไม่งั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ก็แต้มไม่ให้มันขยับได้ก็โอเคแล้วนะรอไปก่อน แต้มให้มันไม่ขยับได้ไม่ให้มันแข็งแรง เพราะไม่งั้นถ้าพี่มองว่าเดี๋ยวยิ่งตัดไปเดี๋ยวมันแปลกตากว่าเดิมเดี๋ยวมันจะยิ่งมีคำถามเยอะกว่าเดิม
กุญแจปีหลังนั้นผมล็อกไว้หมดแล้วนะพี่ เข้าไม่ได้ถ้าจะเข้าพี่จะบอกต้องบอกล่วงหน้า